ทรัมป์กำลังปลุกการเหยียดจีนครั้งใหม่หรือไม่ และรอบนี้เสมือนจับอนาคตของชาติจีนเป็นตัวประกัน จากนโยบายที่พุ่งเป้าเยาวชนและคนรุ่นใหม่จีนโดยตรง สหรัฐไร้เหตุผลสิ้นดี ทรัมป์ทำเกินไปแล้ว ภาพลักษณ์อเมริกาตอนนี้แย่มาก พอกันที เรียนในอเมริกาแพงก็แพงไปที่อื่นดีกว่า นี่เป็นเหตุผลเพียงส่วนหนึ่งของนักศึกษาชาวจีน หลังรัฐบาลทรัมป์ไม่เพียงระงับการสัมภาษณ์วีซ่าของนักศึกษาต่างชาติที่ต้องการเข้าไปศึกษาต่อในสหรัฐ แต่ยังพุ่งเป้าไปที่นักศึกษาชาวจีนโดยตรง ด้วยเหตุผลว่าสหรัฐจะไม่เป็นนั่งร้านให้บุคคลที่เชื่อมโยงกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน หรือมาเรียนในสาขาที่สำคัญ และมันเริ่มกระทบแบบจริงจังแล้ว BBC บอกเล่าเรื่องราวของนักศึกษาคนหนึ่ง เธอไปสถานกงสุลสหรัฐในเซี่ยงไฮ้เพื่อสัมภาษณ์วีซ่า เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังคำขู่จะยกเลิกวีซ่านักศึกษาจีน เธออยากไปเรียนด้านนิเทศที่มหาวิทยาลัยในมิชิแกน การสัมภาษณ์ก็ดูเป็นไปได้ด้วยดี แต่ท้ายที่สุดเธอถูกปฏิเสธวีซ่าโดยไม่ให้เหตุผล ทั้งๆที่มหาวิทยาลัยปลายทางออกเอกสารตอบรับเธอแล้ว และดูเหมือนแค่การเป็นนักศึกษาจีนก็ผิดแล้ว ในสายตารัฐบาลทรัมป์เสี่ยงถูกใช้เหตุผลเชื่อมโยงพรรคคอมมิวนิสต์ถูกจับจ้องว่ามาเรียนอเมริกาเพื่อขโมยองค์ความรู้กลับประเทศ และแม้จะได้วีซ่า นักศึกษาจีนก็มองว่าอาจไม่พอ เพราะเกรงว่าเมื่อเดินทางไปถึงจะถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและส่งกลับประเทศได้อีก จากนักศึกษาต่างประเทศในสหรัฐกว่า 1.13 ล้านคน นักศึกษาจีนมีมากถึง 277,398 คน หรือคิดเป็น 24.5% บางมหาวิทยาลัย นักศึกษาจีนคิดเป็นครึ่งหนึ่งของนักศึกษาต่างชาติเลยทีเดียว อาทิ มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอน นักศึกษาจีนคิดเป็น 46.8% ส่วนที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์ก นักศึกษาจีนคิดเป็น 51.6% และอันที่จริง นักศึกษาต่างชาติเหล่านี้นำรายได้มหาศาลเข้ามาในสหรัฐ เพราะหากคิดว่านักศึกษาต่างชาตินำเงินเข้าระบบเศรษฐกิจสหรัฐ 1.43 ล้านล้านบาทในปีการศึกษา 2023-2024 หรือเฉลี่ยนักศึกษา 1 คนนำเงินเข้าสหรัฐ 1.3 ล้านบาท นั่นหมายความว่านักศึกษาจีน 277,398 คน สร้างเงินให้สหรัฐถึง 360,617 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว ไม่ว่าผลลัพธ์ของนโยบายนี้จะเป็นอย่างไร แต่เริ่มมีนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะจีนจำนวนไม่น้อยช้ำใจ เสียใจ รู้สึกคิดผิดที่สมัครเรียน ฝากอนาคตไปที่สหรัฐ และชี้ว่าพวกเขาน่าจะไปเรียนมหาวิทยาลัยอื่นนอกจากสหรัฐเสียดีกว่า